นะ เพราะนั้นเบื้องต้นต้องน้ำทำน้ำที่มันขุ่นให้ใสก็คือนิวรณ์ต่างๆให้มัน ตกตะกอนลงให้มันใสไว้ก่อน อันที่สองสิ่งมากระทบรอบข้างก็คือการกระเพื่อม นะ ซึ่ง การเก็บอารมณ์เพื่อที่จะดูทั้งสองระดับ ว่าหนึ่งตัวนิวรณ์ต่างๆความง่วงความขี้เกียจความเบื่อความเหงาความเซ็งความฟุ้งซ่านความ ลังเลพวกนี้เหมือนความขุ่นของน้ำแต่สิ่งที่มากระทบต่างๆหูจมูกลิ้นกายใจทำให้มันวอกแวก ไปกับรูปเสียงกลิ่นรสเหมือนกับการกระเพื่อมของน้ำ นะถ้าหากว่าเราปรับทั้งสองระดับน้ำทั้งนิ่งและทั้งใสเนี่ยมันจะแยกออกชัดเหมือนเราเห็นเงาหน้าเขาของเราชัดเวลาเรามองไปในน้ำ เหมือนกันการเห็นภาพความรู้สึกภายในตัวเองเนี่ยในส่วนที่เป็นความไม่สบายกาย ก็ชัด ในส่วนที่จิตของเรา มันรู้สึกอย่างไรต่อเวทนาทางกาย มันรับออกไปหรือเปล่าหรือไม่รับหรือมันนิ่งๆเฉยๆแม้ร่างกายนี้จะปวดจะเจ็บจะหนักจะ เบาจิตของเราก็ไม่ได้ไปใส่ใจแต่จิตของเราจะนิ่งสงบตัวนี้เหมือนน้ำที่มัน มันนิ่งนะมันน้ำที่มันนิ่งถึงแม้บางครั้งจะมี อะไรตกลงไปบ้างแต่ว่ามันไม่ได้ทำให้น้ำนั้น มี คลื่นสิ่งที่ตกลงไปก็ไม่ใช่เป็นกิ่งไม้เป็นหินจะเป็นใบไม้จะเป็นผงเป็นฝุ่นเบาๆนะเพราะฉะนั้นในการเก็บอารมณ์ก็เพื่อที่จะเห็น สภาวะสองอย่างหนึ่งความนิ่งของจิตสองความใสของจิต ซึ่งเราจะต้อง อยู่ ในสถานที่สงบพอสมควร แต่ที่นี่เราไม่มีห้องเป็นของใครของมันตามปกติถ้าในสำนักปฏิบัติธรรมเนี่ยเขาก็จะมีห้องเก็บอารมณ์ที่ไม่ต้องไป เกี่ยวข้องกับสิ่งข้างนอกแล้วก็เราก็จะดู อันนั้นคือหลักวิธีการของพ่อเทียน ว่าเข้าใจดูกายดูใจเป็นแล้วก็จะเข้าเก็บอารมณ์ จะเป็นเจ็ดวันสิบวันยี่สิบวันเดือนหนึ่งก็แล้วแต่ แต่ที่นี่เราทำเป็นตัวอย่าง ว่าเออเราทำอย่างนี้นะ ต่อไปคนไหนที่มีโอกาสไปเก็บอารมณ์ตามสำนักต่างๆก็ลองฝึกดูที่หลายๆวัน จิตของเรายิ่งนิ่งมากยิ่งใสมากเนี่ยมันก็ยิ่งเห็นภาพ ต่างๆสมมติว่าสระนี่มันลึก ถ้ามันนิ่งและใสมากเราก็จะเห็นตัวปูปลากุ้งหอยปูปลา อะไรต่างๆที่ตกลงไปในสระ นั้นหมายความคนที่เก็บอารมณ์ได้ดี เห็น ภาพนิ่งของจิตจิตแล้วก็จะเหมือนกับมันย้อนหลังรีวิวตีกลับเรียกว่าเห็นอดีตต่างๆตั้งแต่เราเกิดจนถึงปัจจุบันจิตมันจะตีกลับเหมือนเรานั่งอยู่บนขอบสระแต่เห็นใต้สระ แม้สระมันจะลึกเท่าไหร่ก็ยังเห็นอยู่ นั่นหมายความว่าอดีตของเรามันจะยาวไกลเท่าไหร่เราก็สามารถย้อนไประลึกได้ในรายละเอียดต่างๆทุกวันนี้เราระลึกย้อนกลับไปไม่ได้เพราะอะไรเหมือนน้ำมันขุ่น อะไรอยู่ใต้น้ำเราก็ไม่รู้ปลาอยู่ในน้ำกี่ตัวปลาอะไรบ้าง อะไรตกลงไปในน้ำเราก็จะไม่เห็นน้ำมันขุ่น ลักษณะจิตของเราเหมือนกันถ้ามันขุ่นมัวด้วยราคะโทสะโมหะเราก็ไม่เห็นอดีตอนาคตของตัวเองก็ ในการที่เราจะมาเกิดความ เข้าใจความเป็นจริงชีวิตของตัวเองก็น้อยลงไป นี่ความหมายของการเก็บอารมณ์ นะดังนั้นเองในเบื้องต้น เราจะนั่งกันห่างๆโดยเฉพาะช่วงเช้าถึงเพลเนี่ย การเข้าออกผู้คนก็ยังไม่มาก ช่วงเบื้องเช้าเนี่ยอาจจะใช้ที่ขอบสระด้านโน้นซึ่งมีรอบวงที่กว้างพอสมควรเราอาจจะนั่งห่างกันประมาณสักวาสองวา ก็พอนั่งได้อยู่ นะ วันนั้นเราไปนั่งแค่ซีกเดียวแต่อีกซีกหนึ่งยังว่างอยู่วันนี้เราอยาก ขยับห่างจากนั้นแต่ช่วงตั้งแต่ หกโมงเสร็จถึงเจ็ดโมงกว่านี่น่าจะลองดูสักชั่วโมงหนึ่ง ในช่วงตอนกลางวัน อาจจะใช้ ที่นี่สักครึ่งหนึ่งครั้งนี้สักครึ่งหนึ่งเนี่ยก็ไม่แออัดเกินไปก็นั่งห่างๆกันเอา ก็ก็ลองลองดูจำกัดพื้นที่ พอเราเดี๋ยวสำหรับคนใหม่ที่ยังไม่เคยเลยก็อาจจะกระวนกระวายดิ้นรน ก็ค่อยปรับเอาพี่เลี้ยงจะคอยดูช่วยตรงนั้นแต่สำหรับคนที่คุ้นแล้วก็สามารถที่อยู่จำกัดพื้นที่ได้ยาว คอยปรับอิริยาบถปรับปรับ นั่งอิริยาบถนั่งต่างๆถ้าไม่จำเป็นก็จะไม่เน้นเดินอย่างมากก็ยืน ก้าวหน้าก้าวหนึ่งหลังก้าวหนึ่งพอเกิดผ่อนคลาย ถ้ามันผ่อนคลายแล้วก็นั่งต่ออีก ก็ลองลองมันดูวันนี้วันหนึ่ง แล้วพรุ่งนี้ก็เป็นวันกิจกรรมอะไรหลายอย่าง นะ เผื่อว่าเป็นตัวอย่างว่าถ้าเราต้องการปิดห้องของเราทำที่บ้านดูสักวันสองวันสามวันหนึ่ง มันก็จะเกิดความก้าวหน้าในตัวของมันเองโยมคนหนึ่งที่ลาสเวกัสทำงานแทนอาตมาได้ทุกวันเนี่ยโยมสมพร เมื่อก่อนเขาทำงานในคาสิโนนะแต่ว่าเขาเป็นคนลาวมีศรัทธาต่อการปฏิบัติสูงมาก พอเข้าใจเรื่องรูปนามเก็บอารมณ์แล้วเขา เขาลาออกเลยนะ เดินเขาเป็นแสนนะ เดือนหนึ่งสามพันกว่าเหรียญนะ เขามาศึกษาเรื่องนี้โดยเฉพาะ นะในที่สุดก็ได้ผลของเขาก็คือ เวลาหยุดงานทั้งๆที่ทำงานหยุด ศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็เอามาเก็บอารมณ์ปฏิบัติ ในช่วงไหน เขาหยุดได้สามวันเขาเก็บสามวันหยุดได้สี่วันเขาเก็บสี่วัน ในบ้านเขาก็ลูกบอกลูกสามีนะนี่ฉันทำกับข้าวใส่ในตู้เย็นหมดแล้วพวกเธออยากจะกินก็ไปอุ่นกินเองก็แล้วกันฉันขอเก็บตัว สามวันห้าวัน ไปลูกผัวเขาก็ไม่ไปกวน ก็ได้ผลของเขานะปัจจุบันในเวลาอาตมาไม่อยู่ใครมาต่างรัฐที่มาเก็บอารมณ์ที่ลาสเวกัสที่วัดอาตมาก็ก็ให้โยมสมพรเป็นพี่เลี้ยง ในช่วงที่ผ่านมาดูมันโยมอุ้มนะพ่อแม่ก็มาปฏิบัติอานิสงส์ ผู้สูงอายุสองท่านเนี่ย มาจากชิคาโกก็มาเก็บอารมณ์อยู่ที่ลาสเวกัสให้โยมสมพรเป็นพี่เลี้ยง เพราะฉะนั้นถ้าทำจริงๆมันมีผลนะคือมันไม่ใช่เรื่อง มันไม่ใช่เรื่องที่ว่าเรา จะไป ทำแบบรูปแบบทั้งหมดที่เป็นเรื่องใหญ่เรื่องลึกเรื่องยากไม่ใช่ถ้าเราถูกต้องแล้วบางทีมันเป็นเรื่องง่ายๆแต่ด้วยความที่เราไม่ได้ ทำความเข้าใจชัดเจนเราก็คิดไป นะบางทีพระอยู่กับวัดร้อยวันพันปีไม่เคยทำเรื่องนี้เลยก็มี เพราะไม่มีกัลยาณมิตรและไม่ใส่ไม่ศรัทธาที่จะทำ แต่เรามีกัลยาณมิตรมีศรัทธาที่จะทำอาจจะรู้เห็นเข้าใจเรื่องนี้ในภายในวันสองวัน เพราะจะมันอยู่ที่ความถูกต้อง ความโอกาสที่เหมาะเจาะ มากกว่าที่จะว่าจะต้องอาศัยเวลาด้วยความยุ่งยากทางทฤษฎีตำรานะ เพราะนั้นใน การเก็บในขณะที่เรานั่งเนี่ยเราเพียงแต่บำบัดทุกข์กับ ทุกขเวทนาที่มันหนักเท่านั้นเองถ้าเป็นเบา ให้เน้นความรู้สึกทางกายเป็นหลัก เรื่องจิตนั้นเอาเป็นนี้ เอาเป็นเรื่องเป็นราวไม่ได้เพราะมันเปลี่ยนตลอดเวลาเดี๋ยวเบื่อเดี๋ยวเซ็งเดี๋ยวชอบเดี๋ยวไม่ชอบเดี๋ยวหงุดหงิดเดี๋ยววุ่นวายก็อย่าไปสนใจมันเพราะจิตของเรามันก็เหมือนเด็กงอแงตลอดเวลา แต่ร่างกายเนี่ย ถ้ามีสติกำกับแล้วเขาเหมือนพ่อเหมือนแม่พึ่งได้ แล้วเขาตรงไปตรงมาเขาหนักเขาก็บอกว่าหนัก เขาสบายเขาก็บอกว่าสบายเพียงแต่ว่าอันไหนที่มันเกินไปแล้วปรับให้เขาหน่อยเท่านั้นเอง แต่เราไปเชื่อใจ มากกว่าเชื่อกาย มันถึงทุกข์ไง นะ เพราะฉะนั้นจิตของเราเนี่ยแปรปรวนตลอดเวลา เพราะว่าเขาสั่งสมมาตลอด ดังนั้นเราจึงมาเจริญกายกายานุปัสสนาเพื่อที่จะเอาสติมาไว้ในกาย แล้วก็บำบัดเวทนาเป็นหลัก ในช่วงเก็บอารมณ์ เรื่องความคิดเรื่องอารมณ์ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าเพิ่งไปไปยุ่ง อย่างน้อยอยู่กับกาย และเวทนาทางกายสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้ามันจำเป็นต้องรู้ต้อง ทำก็ให้มันออกมาเป็นลักษณะสติปัญญาหรือธรรมารมณ์เท่านั้น ไม่ควรจะให้เป็นสังขาร หรือการปรุง เพราะสติเพราะจิตมันมีอยู่สามลักษณะหนึ่งจิตที่เป็นธรรมารมณ์ สองจิตที่เป็นสังขารสามจิตที่เป็นสติปัญญา นะ เพราะนั้น ในส่วนที่เป็นธรรมารมณ์และเป็นสติปัญญาไม่มีปัญหา เช่น เรานั่งอยู่ ปฏิบัติอยู่ เกิดปวดหนักปวดเบา มันก็ต้องกำหนดสติขึ้นมาว่าฉันจะไปอย่างไรห้องน้ำอยู่ที่ไหน และไปอย่างไรถึงจะเกิดมีสติสัมยาตลอด ในการนึกวางแผนอย่างนี้แล้วก็เริ่มทำเนี่ยมันเป็นสติปัญญา มันสอดคล้องกับความเป็นจริงว่าอาการหนักและเบาบอกเราว่าจะต้องไป อันนี้เรียกว่าความคิดทำหน้าที่เป็นสติปัญญาเพราะมีความจริงปรากฏ อันที่สองความคิดที่เป็นธรรมารมณ์เช่นนั่งเนี่ยเห็น ปลาที่มันกำลังแหวกว่ายในน้ำ แล้วก็รู้ว่ามันแหวกว่ายแค่นั้นเอง เห็นนกได้ยินเสียงนก ร้องเพราะหรือไม่เพราะก็รู้ว่าเสียงนกนั่นเอง นะ ได้กลิ่นดอกไม้แถวนั้นหอมมาแล้วก็ว่ากลิ่นเท่านั้นเอง ไม่จำเป็นต้องไปปรุงต่อว่าเออนี่มันปลาอะไรสวยหรือไม่สวยอันนี้เป็นสังขารแล้ว เออนกนี่เป็นนกอะไรร้องเพราะจังนี่เป็นสังขารแล้ว กลิ่นดอกไม้นี่เป็นกลิ่นอะไรแบบนี้เราเคยกลิ่นที่ไหนมามันก็คิดอันนี้เป็นสังขารตัวนี้ต่างหากที่จะต้องระวัง แต่ตัวมากระทบตาหูจมูกลิ้นกายรูปเสียงกลิ่นรสกระทบแล้วรู้เฉยๆก็ปล่อยวางไปกลับมารู้ความรู้สึกตัวใหม่ อันนี้เป็นตัวธรรมารมณ์กระทบแล้วจบ ความคิดและการกระทบธรรมารมณ์แบบนี้ไม่มีปัญหา ไม่ทำให้จิตกระเพื่อม แต่ในกรณีที่ทำให้จิตกระเพื่อมมีกรณีเดียวก็คือกรณีที่เป็นสังขารคิดต่อสมมุติว่าเราปวดหนักปวดเบา แล้วก็กั้นเอาไว้หนักเบาถ้าจะไปทันทีก็ไม่รู้ว่าช่วงห้องน้ำอยู่ที่ไหนจะไปอย่างไรทางก็แคบคิดวนไปวนมาอยู่นะแล้วไม่ยอมไป ลักษณะนี้ได้สติปัญญากลายเป็นสังขาร เพราะไม่ได้รับการตอบสนองทันที เพราะด้วยความลังเล นะ คือความลังเล ดังนั้น เราก็คอยระวังตัวเดียวคือตัวจิตที่มันได้รับการกระทบก็ดีหรือสิ่งที่เราจะต้องทำแต่เราไม่ได้ทำก็ดีมันจะแปลเป็นสังขารทันที ตัวสติสัมปชัญญะที่เราต้อง ฝึกเพื่อไปแก้ไขตัวนี้แก้ไขเพื่อระวัง ธรรมอารมณ์ที่เป็นภาพที่มากระทบ และระวังสติปัญญาที่นำมาใช้แล้วจะไม่ปรุงต่อเป็นสังขาร คือใช้แล้วจบ คือปวดหนักปวดเบารู้ว่ามันทำท่าจะทนไม่ได้ก็ ค่อยขยับ แล้วก็ลุกไป ห้องน้ำห้องส้วมอยู่ที่ไหนก็ว่ากันไปตามเหตุปัจจัย แล้วขณะที่ลุกไปเนี่ยเดิน ในขณะเก็บอารมณ์เนี่ยเราต้องเห็นความสำคัญของการเคลื่อนไหวของกายมากกว่าการเคลื่อนไหวของจิต เพราะกายนั้นมีมี ความเป็นรูปธรรมที่เราสามารถดูแล ป้องกันจัดการได้ง่ายกว่า แต่จิตมันเป็นนามธรรมลื่นไหลตลอดเวลา ฉะนั้นเราจะไปให้ความสำคัญตรงนั้นมากไม่ได้เพราะอะไรเพราะสติสัมปชัญญะที่เราฝึกเนี่ยมันยังไม่พัฒนาเป็นญาณเป็นวิปัสสนาญาณมากนักเราจะไปจัดการกับจิตยังไม่ได้ การที่เราจัดการจิตได้ตามต้องการก็แต่เมื่อสติสัมปชัญญะที่เราฝึกนี่มันได้แปลงเป็นวิปัสสนาญาณ แล้วเราก็ใช้มันจนชำนาญและใช้มันเป็นนั้นไปจัดการจิตไปดูจิตไม่มีปัญหาแล้วเพราะมีเครื่องมือแล้ว แต่ในชั้นเราเพิ่งสามวันห้าวันเจ็ดวันเนี่ยไอ้การที่จะสติสัมปชัญญะแปลเป็นปัญญาญาณแล้วมาจัดการกับจิตเนี่ย มันยังไม่ถึงขั้นนั้นเท่าไหร่นะแต่เราก็มาฝึกฝนในขั้น กายกับเวทนานี้ให้ชำนาญ นะดังนั้นเอง เรื่องของ การเก็บปฏิบัติในวิธีการของพระเจ้าจึงมีสองลักษณะหนึ่งลักษณะเรียกว่าเก็บอารมณ์สองลักษณะที่เราเก็บสติ ดังนั้นเวลาเราจัดห้าวันเราจะเก็บสติแค่สามวันเก็บอารมณ์วันหนึ่งหรือสองวัน เพราะมันเป็นเรื่องเข้มถ้าคนไม่มีศรัทธาไม่มีปัญญาจริงๆก็ทำไม่ได้ นะ ถ้าหากเจ็ดวันก็จะเก็บสติแค่สี่วันเก็บอารมณ์แค่สองวันหรือสามวันถ้าสิบวันจะเก็บอารมณ์เก็บสติแค่เจ็ดเก็บเก็บ สติแค่หกเก็บอารมณ์แค่สามหรือสี่วันเนี่ยแล้วก็จะแบ่งไปตามอัตราส่วนนั้น สำหรับในคอร์ส แต่ในกรณีคนคนนั้นสามารถปรับกายปรับใจเป็น แบ่ง ตัว ความรู้สึกระหว่างกายเป็นว่าใจที่จะไปดูกายสักเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์ไปดูจิตสักเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์ แบ่งเป็นกำหนดรู้เป็นแล้วแก้ไขนิวรณ์เป็นตัวนั้นสามารถเก็บได้เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ไม่มีปัญหา แต่ถ้าหากว่าไม่เข้าใจอย่างนี้ชัดๆเนี่ยการเข้าไปเก็บอารมณ์เก็บเข้มเป็นเรื่องทุกข์ทรมาน ดีไม่ดีก็เพี้ยนเอาง่ายๆนะเพราะนั้นอยู่ที่ว่าครูบาอาจารย์เข้าใจ ในการแก้อารมณ์หรือไม่อันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญ นั้นในเทคนิควิธีการของพ่อเทียนจึงมีสองขั้นตอน เหมือนกับไก่ เมื่อมันไข่ได้ครบแล้วเนี่ยมันก็ต้องฟัก ช่วงที่หนึ่งคือมันต้องไข่ให้ครบตามที่ ธรรมชาติมันต้องการ สองเมื่อครบแล้วสมมติแม่ไก่แม่หนึ่งมันต้องไข่มาครบคือสิบสิบใบ หรือแปดใบ มันรู้ว่ามันหมดละมันก็จะฟักต่อ ใช้เวลาฟักต่อเท่าไหร่สองอาทิตย์สามอาทิตย์สี่อาทิตย์จนกระทั่งไข่นี่ แตกออกเป็นลูกไก่ เป็นเป็นส่วนที่สองเพราะฉะนั้น ช่วงที่เก็บ เก็บเก็บสติเนี่ยเหมือนที่ไก่มันยังไข่ออกมาไม่หมดก็เก็บไปเรื่อยๆเราจะมาไข่หมดช่วงที่สองเมื่อเก็บ สติแล้วรู้ว่า อะไรเป็นอะไรกายเป็นกายจิตเป็นจิตพอจะแยกออกแล้วเข้าไปเก็บอารมณ์ อยู่เฉพาะเหมือนกับแม่ไก่เขาจะต้องกกไข่เพื่อให้อุณหภูมิให้ความร้อนต่อเนื่อง จนลูกไก่ได้ได้ออกมานะ อันนี้คือความหมายของการเก็บอารมณ์ ดังนั้นวันนี้เราจะทำเรื่องนี้ดูนะ ก็ขอความร่วมมือว่า พระเราก็จะ สี่ ห้ารูปเนี่ย ก็ลอง ดูแลสมมติ เราเรานั่ง รอบสระเนี่ยสมมุติว่าระยะห่างประมาณสักคนละสองวา ครบทั้งหมด รอบนั้น ในช่วงสองวาเนี่ย ก็ ถ้าสมมุติ เรามีจำนวนห้าสิบ ห้าสิบคนพระห้ารูป ก็จะนั่งขั้นพระหกรูปละหกสิบพระหกรูปก็ขั้นละช่วงละสิบคนสิบคน เพื่ออำนวยความสะดวกและเป็นเพื่อน ว่าอะไรมีฉุกเฉินในขณะนั้นก็จะช่วยกันได้ อย่างนี้คือคือลองทำดูนะ ในช่วงกลางวัน หลังจากเพลแล้วเนี่ยข้างล่างเริ่มคนเข้ามาบรรยากาศไม่สะดวก ฝนตกแดดออกแต่ข้างบนนี้ปลอดภัยแล้วก็เก็บข้างบนนี้อาจจะอ้าวนิดหน่อยไม่เป็นไรเพราะมีลมผ่าน นะจนไปถึงนู่นสี่โมงห้าโมงเย็น ก็ลองทำดูโดยเฉพาะสำหรับผู้เข้ามาใหม่ ก็อาจจะ คนไหนที่สู้ไม่ไหวหลวงพ่อก็จะแยกออกไปข้างไปทำข้างล่างต่างหากแต่คนไหนมีความเข้มแข็งพอที่จะทำไหวก็จะปล่อยให้ทำไปเรื่อยๆแล้วก็จะดูอาการแปรปรวนของแต่ละคน บางคนนิ่งสงบทำไปได้เรื่อยๆไม่มีอะไรแปรปรวนวุ่นวาย ดิ้นหน้าดิ้นหลังแล้วก็ให้ทำไปเรื่อยๆบางคนชั่วโมงเดียวเข้าห้องน้ำเป็นสิบสิบครั้งนี่แสดงว่าแปรปรวนมากแล้ว เราก็แยกออกไปข้างล่าง เพราะ เพราะไปกับจิตหมดไม่ได้ดูกายไม่ได้ดูเวทนาเพราะว่าความเข้มแข็งของสติสัมปชัญญะยังไม่พอที่ไม่สามารถที่จะควบคุมจิตให้อยู่กับกายได้ ก็ต้อง เขาเรียกความเข้มแข็งยังไม่พอเราก็แยกให้ไปทำต่างหากหรือแม้แต่ผู้ที่มาก่อนก็ตาม เก็บอารมณ์แล้ว ลุกลุกลุกลี้ลุกลนเดี๋ยวจะทำท่านั่งหรือจะทำท่ายืนเดี๋ยว แสดงว่ากำลังของสติไม่พอเราก็จะแยกออกไป แต่คนไหนสามารถรักษาการปรับอิริยาบถเปลี่ยนอิริยาบถได้อย่างเป็นระบบต่อเนื่องกันเป็นชั่วโมงชั่วโมงโดยที่มีอาการ แปรปรวนหรือลุกลี้ลุกลนก็แสดงว่าเออเริ่มได้สมาธิก็จะปล่อยให้ยาวได้อันนี้ก็จะดูแลเป็นคนๆไปนะ เพราะฉะนั้นใน ช่วง ช่วงเช้าลองทำดูนะจากช่วงนี้ไปถึงจะเจ็ดโมงเศษๆนะ แล้วลองทำดูช่วงเช้าไปใช้ที่ตรงนั้น แต่หลังจากฉันเช้าเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะทำ ที่ตรงเนี้ยนะพอหลังจากฉันเช้าเสร็จแล้วเดี๋ยวคนก็เริ่มเข้ามาบรรยากาศเริ่มไม่สงบ จากนี้ไปสักเจ็ดโมงนะ คนก็ยังไม่เข้าไม่ออกแล้วพอนั่งได้อยู่นะ เพราะนั้นก็ตอนนี้เก็บหนังสือ เก็บหนังสือแล้วก็เอา เก็บหนังสือมาก่อน ให้ไปกลุ่มละ ตอนนี้ตามทะเบียนเรามีเท่าไหร่ เจ็ดหกสิบห้าสิบสามสิบ ใครรู้บ้าง ฮะ หกสิบนะหกสิบก็ในกลุ่มละสิบคนในกลุ่มละสิบคนหมายความว่าสิบคน พระก็จะ สมมติกลุ่มแรกพระอาจารย์ถวิลนำไป ไปถึงนู่น ศาลา ชายน้ำที่ใกล้กับ ศาลาลงทับ สิบคนอาจารย์วินก็ต้องจัดช่องระยะของในกลุ่มของตัวเองพระห่างประมาณสักสองวา ประมาณเมตรกว่าถึงสองเมตรก็ได้ กลุ่มต่อมาก็ของหลวงพ่อสายทอง ไปสิบคนกลุ่มต่อมาก็ของท่านพันสิบคนกลุ่มต่อมาของท่านต๋องสิบคนกลุ่มต่อมาของหลวงพ่อ ชัยนันท์สิบคน แล้วก็หลวงพ่อจะดูแลจัดการให้เข้าที่เข้าทางก่อนแล้วกลุ่มหลวงพ่ออาจจะอยู่ทางท้ายๆนะเบื้องต้นหลวงพ่อจัดการช่องห่างเท่ากันไหม นะแล้วก็ตรงไหน ที่ไม่เหมาะเราจะจัด หลวงพ่อก็ขอโอกาสเป็นคนดูแลจัดการความเรียบร้อยตรงนั้น คิดว่าตรงนี้เราพร้อมนะนิมนต์อาจารย์วิน สะพานไม้ที่เรานั่งมาแต่ให้ที่นี้วันนั้นเรานั่งเพียงครึ่งเดียวทีนี้เราจะอ้อมไปให้เต็มเลย ก็แถวหน้า แถวหน้านี้ไปกับอาจารย์วินก่อนผู้ชาย ที่นั่งน่าจะเอาไปไหม นะเอาไปด้วยไปถ้าไม่หนักถ้าคนไหนถือว่าหนักไม่ไหวก็ไม่ต้องเอาไปก็ได้ เออ เออที่วันนั้นน่ะไปเดี๋ยวอาจารย์บินจัดการอาจารย์บินนำไปก่อนโดยเฉพาะผู้ชาย เอาน้ำไปด้วยเอา ตามอาจารย์บินไป สองสามสี่ห้าหกเจ็ด สิบคนนะเอาต่อไปหลวงพ่อสายทอง หลวงพ่อสายทองลุกขึ้นมาต่อ สิบคนนะ ครบหรือยังไปอีกคนหนึ่ง เออ ครบหรือยังสิบคน ครบคนนี้นะ อ่า หลวงพ่อสายทองมาตรงนี้อย่าเพิ่งใส่หมวกหลวงพ่อสายทองมาตรงนี้ก่อน ยังไม่หนาวหรอก เออรอตรงนั้นเอาผู้ชายลุกขึ้นมาโยมผู้ชายอีกคนหนึ่ง ไปต่อตรงนั้นหลวงพ่อสายทองมาทางนี้ อ่า อ่าโยมผู้หญิงลุกต่อเลย ผู้หญิงเดี๋ยวกลุ่มใหม่ก่อนผู้หญิงกลุ่มใหม่ก่อนต่อเอาผู้ชายไปดิรู้จักเป็นผู้ชายไหม เออ ผู้หญิงอีกเจ็ดผู้หญิงอีกเจ็ด ผู้หญิงกลุ่มใหม่อีกเจ็ด นี่ผู้หญิงกลุ่มใหม่ก่อน ผู้ชายมาข้างหน้าผู้ชายทั้งสองคนมาข้างหน้าผู้หญิงถอยไปอย่าให้ชิดกันเกินไปถอยไป ตั้งสตินิดสติเริ่มไม่ค่อยดีแล้ว เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไป เดี๋ยวตามหลวงพ่อสายทองไป ห่างกันประมาณสองเมตรนะ อ้าว ครบหรือยังคุณนรพินอย่าเพิ่งไปคุณนรพินอยู่ช่วยหลวงพ่อก่อน ครบนะเอาตามหลวงพ่อสายทองไป หลวงพ่อสายทองไปจัดด้วยคนละสองคนละเม็ดครึ่งสองเม็ด อ่านิมนต์อาจารย์พันธ์ อ่า คนใหม่ที่เหลือมาก่อน แล้วตามด้วยคนเก่าเป็นแถวไป ครบหรือยัง สิบคนนะ คนใหม่มาข้างหน้า สี่ห้าหกสิบคนนะ อยู่แค่ไหนตัดแค่สิบคน คนใหม่มาข้างหน้า เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปหนึ่งสองสามสี่ สิบคนตกตรงไหนคุณอ้อม คนใหม่หมดหรือยัง เออเอาไปเดี๋ยวบอกคนใหม่ด้วยนะสิบคนนะไปเลย ตามไป กลุ่มนี้อย่าเพิ่งไป ขยับขึ้นมาข้างหน้าเลย เอาเดี๋ยวเดี๋ยวรอพี่เลี้ยงกันพี่เลี้ยงขัดข้อง หลวงพ่อนันนิมนต์ เอาตามไป ท่านต่อไปยืนข้างหน้า สิบคน อ่าเดี๋ยวเพิ่งไปยืนนี่ก่อนให้ครบจำนวนก่อนเดี๋ยวไปคุยกัน เอาตัดแค่นั้นเอาไป ไม่ต้อง สิบคน ครบแล้วใช่ไหมเหลือนั้นนั้นไปกับหลวงพ่อเอาตามหลวงพ่อนันไป เต่าพโยมไปช่วยกันจัดช่องระยะให้หลวงพ่อด้วยบางทีอาจจะกะไม่ถูก เต่าคุณนรพินไปช่วยจัดช่องระยะให้หลวงพ่อตรงนั้น ยืนอยู่ตรงนั้นก่อนกลุ่มนั้นยืนตรงนั้นก่อน ยืนก่อน ให้คุณอรพินนำ นำไป อ่า